สวัสดีเมื่อเช้า StepGeek นะครับวันนี้เราอยู่กับการแนะนำเกมฮะและแน่นอนว่าเกมนี้นั้นมีขนาดใหญ่มาก ขนาดของเกมนี้อยู่ที่ สองจุดสอง กิกเลยนะ เรียกได้ว่าใหญ่มากสำหรับใครที่เครื่องมีรอมน้อยๆ หรืออ่าน โอ วี จาก เอส ดี card ไม่ได้นะฮะ ก็ต้องทำความเสียใจด้วยจริงๆฮะ เกมนี้นั้นชื่อเกมว่า GodFire หลังจากนั้นเราก็แตะเข้าไปตรึงนะฮะ เกมนี้ฮะ สองจุดสองสาม กิกเลยทีเดียวนะฮะเรามาเข้ามานี่ก็โอ้โหวันนี้ปิดไฟเลยฮะ เน้นไปที่ตัวเกมอย่างเดียวนะ อย่างที่พูดเลยว่าเรื่องของการ์ดจอนั้นสำคัญมากนะฮะ อย่าโฟกัสที่เรื่องอื่นฮะ อันเนี้ยตัวเนี้ยนะครับ สเปคนี่จะเป็น ซี พี ยู หกห้าเก้าสอง เอ็ม นะฮะ ความเร็ว หนึ่งจุดสี่ นะฮะ การ์ดจอเป็น Power วี อาร์ จี หกพันสองร้อย นะฮะ เป็นซีรีส์หก เป็น Power วี อาร์ เป็นการ์ดจอที่แบบซีรีส์สูงมากๆ แล้วแบบคือดีมาก การ์ดจอตัวนี้ดีมากนะฮะ และที่สำคัญที่สุดตัวนี้อ่านไฟล์เกมจาก เอส ดี card ได้ด้วยนะฮะ และแรมอยู่ที่หนึ่งกิกฮะ ใครๆที่บอก โอ้โห พี่เกมใหญ่ขนาดนี้แรมไม่ไหวแน่ๆพี่ อ่ะ ก็ดูกันเลยดีกว่าว่าจริงๆแล้วการเล่นเกมมันต้องไปโฟกัสที่ตัวของการ์ดจอเป็นหลักด้วยนะฮะ ไม่งั้นจะใส่มาทำอะไรฮะ การ์ดจอเนี่ย จริงไหม เกมมาแล้วฮะเรียกได้ว่าเปิดเกมมาเนี่ยก็รู้สึกถึงความอลังการทันทีนะฮะ ดู ไม่ธรรมดานะ เกมนี้นดุดพลาดไปได้ยังไงฮะ โอ้โห story ฮะ ก็จะมีการ sign in เข้ากับ Google Play ก่อนนะฮะ โอเคนะฮะ เราจะเล่น
Cast your gaze upon them. Humans, formed from tears and dust, they are missing the one.
คือมัน แสดงถึงความอลังการมากนะฮะโอ้แล้วเครื่องพวกคุณนี่ต้องดูการ์ดจอเลยอย่าง Mali ที เจ็ดสองศูนย์ ที่นดุดลองเนี่ยไม่ไหวนะฮะ กระตุกเป็นเจ้าเข้าเลยฮะกึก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 นี้เลยนะ มาดูนี่คือผลของการ์ดจอดีฮะ การ์ดจอดีมีใช้ไปกว่าครึ่งนะฮะ ไม่ได้ cast เกมนะฮะ ดังนั้นนี่เป็นแค่การแนะนำเกมเท่านั้นนะฮะ ดูฮะไหลลื่นไปอย่างดี มา เมื่อกี้เราไม่ดูเรื่องราวฮะ โอ้โห เรียกลูกน้องเว้ย ฝันดูลื่นมา นี่ การ์ดจอดีๆ มันต้องแบบนี้ ลื่นจริงๆ นี่นะฟัน ฟันแม่งเลย อือหือ Quick Tap อ๋อ ไม่ให้กดสอง โง่จริง เอาใหม่หนึ่งสองสามนี่โฮโอเค กดตัวนี้เพื่อบล็อก โอเค นี่ฮะเขากำลังสอนเราอยู่ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค defeat minion ตายซะ ตายซะ นี่นะ นี่นะ เยี่ยงเป็ดตัวหนึ่งเท่านั้นนะฮะ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาไม่หยุด evade แปลว่าหลบนะฮะ นี่ฮะ evade แปลว่าหลบ โอเค defeat minion แล้วจะเดินยังไง อ๋อ กดโจมตีมันก็จะเข้าไปตีเลยฮะเอ้ยเชงเชเชง ฟัน ฟันแม่งเลยฮะ ตายฮะ ตาย เยี่ยงเป็ดตัวหนึ่งอะ โอ้โห เป็นไง ดูเอฟเฟกต์ซะก่อน หัวเราะอีกแล้ว เป็นบ้าเหรอ หัวเราะอยู่ได้ นี่เนี่ย เป็นบ้าเหรอ ฟัน ทิ้ง นี่นะ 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 หลบสักทีหนึ่งเพื่อความเท่ แล้วฟัน นี่นะ ฟันมาเลยได้ไหม โอ้มีเนียนเยอะแยะฮะอย่างงี้ อีไป เอฟเฟกต์นี้ต้องดีมากเลยนะฮะ แล้วการ์ดจอต้องแน่นอนมากฮะ นี่แสดงให้ดูครับว่าแรมหนึ่งกิกจะเกมใหญ่ขนาดไหนก็เล่นได้ฮะ มันอยู่ที่การ์ดจอฮะ แต่ถ้ามีคนโทรเข้าตอนนี้อาจจะต้องไปเล่นใหม่นะฮะ
As someone once said,
โอ้โห ตัวหนังสือ เล็กเกิน มองไม่เห็นฮะ อยู่ไกลมากฮะ มองไม่เห็นเลยฮะ อยู่ไกลมากจริงๆ
We have yet to finish Prometheus, but for now you will remain here while I regain that which you stole from me.
ตัวหนังสือ ตัว หนังสือพี่ใหญ่นี่หน่อยเถอะมองผ่านกล้องมองไม่รู้เรื่องฮะ
You will not My monstrous pets will ensure it.
เล็กเกิน โอ้มีใครขาวขาวเดินมา โอ้ดูหน้าก่อน ตกใจแป๊บ แล้วก็จิ้มกระบาลเราหนึ่งที
Do I see a giant raindrop?
บอกตรงๆ ตัวหนังสือเล็กมาก Tap to open armory โอเค Tap to upgrade armor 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 โอเค โอเค Tap upgrade health อัพเลือด อัพเลือด to approve change โอเค Tap return to the game โอเคโหดูเกมดูก่อน ดูนะดุดเล่นก่อน นี่ฮะ การ์ดจอดีๆ มันเป็นอย่างนี้ นะ โฟกัสให้ถูกจุดด้วยนะฮะ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นฮะ ใครอยากจะเล่นเกมดีๆนะฮะ ก็เลือกการ์ดจอดีๆไว้ก่อน นะฮะ ได้ดาบแล้วโอ้เกมจริงจังมากอะเป็นเกมที่แบบดูยิ่งใหญ่อลังการมากนะฮะ อ่ะ ก็ทิ้งไว้เท่านี้เลยสำหรับ GodFire นะ ใครที่อยากไปเล่นนะฮะ เมื่อกี้ไม่ได้อ่านด้วยเขาให้ทำอะไรอะใครอยากเล่น GodFire ก็ไปลองเล่นกันดูได้นะฮะ สองจุดสอง กิกนะฮะ เครื่องคุณจะต้องมีความเร็วพอสมควรเลยแหละฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทำอะไรไม่ได้อ่าน ขอโทษขอโทษไม่ได้อ่านอะให้ทำอะไรอะให้หมุน อ๋อ ให้หมุน ให้หมุน อ๋อ หมุนไปเรื่อยอย่างเงี้ยเหรออ๋อกลึกละกลึกละโอ้ยไม่รู้แล้วฮะ อ่ะ ไปลองเล่นกันเองแล้วกันสำหรับ GodFire ฮะ ไปเลยสำหรับใครที่อยากทราบนะฮะว่าการ์ดจอไม่ดีเป็นอย่างไรนะฮะ เป็นอย่างนี้ฮะ ดูนะ ดูดูเอง ดูเอาเองว่ากระตุกไหม นี่คือกระตุกมากนะ แรมสองด้วยตัวนี้บอกเลยนะฮะนดุบอกแล้วว่าจะเล่นเกมให้คุณไปโฟกัสที่การ์ดจอฮะ การ์ดจอต้องดีฮะ ไม่งั้นจะใส่มาทำไมกันเล่านะฮะ เห็นความกระตุกหรือยังนะ อ่าชี้มาแค่นี้สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะ ดูกระตุกพระเจ้าเข้าเลยเนี่ย